ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง
และอย่าลืมแชร์ด้วย
อีกแล้วเหรอ
เรื่องของพี่บุ๋มนะคะ ตอนนี้เรามาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าใครดูในโซเชียลมีเดียตอนนี้นะคะ กระแสออกมาเยอะมากเลยก็คือเรื่องของโควิด
ค่ะ
สิบเก้า นั่นเองค่ะ เรามาอัปเดตข่าวกันสักนิดนึงนะคะ อุ้ยจริงเหรอ ล่าสุดค่ะ อันนี้คือจากข่าวที่อยู่กันนะคะ เขาบอกว่าดีเจมะตูมอาจจะเป็นซูเปอร์สเปรดเดอร์นะคะ เพราะว่ามีคนติดพร้อมกันถึงสิบสองคนนะคะ
สิบสองคนด้วยกันค่ะ
โดยเกิดจากงานวันเกิดที่โรงแรมแห่งหนึ่งในย่านราชประสงค์นะคะ อีก เจ็ด คนนะคะ ก็คือ สิบสองบวกเจ็ด เหรอ
ค่ะ
จริงเหรอ โอ้โห แล้วยังบอกอีกนะคะว่าในนั้น สิบเก้า คนมีคนสงสัยว่ามีนักร้องอายุ ยี่สิบสาม ปี แต่ไม่รู้ว่าเป็นใครนะคะ
ซึ่งกำลังติดตามอยู่
ก็ต้องติดตามกันนะคะว่าตกลง
ค่ะ
คือจริงๆ ถ้าเกิดว่าดูนะคะใน Twitter เมื่อวานนี้จะมีแผนผังออกมา
ใช่ค่ะ
คือในแผนผังเนี่ยจะบอกว่ามีนักแสดงคนหนึ่งอายุ ยี่สิบสาม ปี แล้วก็จะมีสไตลิสต์
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แล้วก็จะมีผู้ประกาศข่าวของ เอ็น บี ที
ค่ะ
ที่เป็นเหมือนกัน แต่ว่าเขาได้มีการโพสต์ใน Facebook ของเขายืนยันนะคะว่าในวันที่ เก้า เนี่ยวันที่ เก้า ใช่ไหมเก้านะ เขาไม่ได้ไปร่วมงานวันเกิด
วันเกิด
ของคุณมะตูมที่โรงแรมบัญญันทรีแต่อย่างใดนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยเช็คข่าวกันให้เคลียร์ก่อน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยพอมีกระแสออกมาแบบนี้นะคะ คือทุกฝ่ายเนี่ยก็จะกลัวแล้วก็กังวลไปหมด อย่างเมื่อเช้าเองดูใน ไอ จี ของคุณต้นหอมนะคะ
ค่ะ
ก็ต้นหอมก็ก็คงเขาก็มีเดือดเหมือนกันแหละว่าทำไมทุกคนถึงมาแบบมองมะตูมแบบนี้นะคะ ยังไงก็อยากจะฝากทุกๆฝ่ายนะคะว่าเรารอดูทุกอย่างให้เคลียร์ก่อน เพราะว่าบางทีข่าวมันออกมาหลายฝ่ายหลายอย่างเราก็เลยรวมกันไปหมดไม่ได้
ถูกต้อง
เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีว่าตกลงไทม์ไลน์ของใครเป็นยังไง แล้วมีการเกี่ยวข้องกันยังไงบ้างนะคะ
และเรื่องนี้จริงๆต้องบอกจริงเท็จไม่ได้นะ ต้องหาข้อความที่เป็นความจริง พอเท็จออกมาปั๊บ มันสร้างให้อีกคนหลายคนเดือดร้อน
ถูกค่ะ จริงกับเท็จ เท็จกับเท็จ จริงเท็จจริงเท็จ เราไม่รู้ว่าอะไรคืออะไร
ใช่ค่ะ
สิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือเราทุกคนต้องดูแลตัวเองแล้วก็ป้องกันตัวเอง
ดูแลตัวเอง
ห้ามกาดตกเด็ดขาดเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าสนิทกันไว้ใจ
ใช่
เรื่องของเชื้ออย่างเงี้ยมันไม่สามารถไว้ใจกันได้เพราะว่าโควิดสามารถที่จะไปได้ทุกที่ยังไงก็ฝากทุกคนเอาไว้นะคะ
ค่ะ
กินร้อนช้อนเราล้างมือตลอดเวลาแล้วก็ใส่แมสด้วยค่ะ
ช้อน ถูกต้อง ค่ะ
ดูรายการคุยแซ่บโชว์เสร็จแล้วก็
เอาละค่ะ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ